สวัสดีค่ะ จากกลุ่มคนงานหญิงเพื่อความยุติธรรมนะคะ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เล็กน้อย เพื่อมามอบให้กับพี่น้องแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยนะคะ ตอบคำถามที่ถามว่าลูกแรงงานข้ามชาติที่เกิดในประเทศไทยมีสิทธิ์ได้ไทยหรือไม่ ขอตอบว่าถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ท่านสามารถขอสิทธิ์การเป็นคนไทย เอ่อ ขอแปลงสถานะเป็นคนไทยได้นะคะ ขอสัญชาติไทยได้ คือ หนึ่ง เกิดในประเทศไทย สอง อยู่ในประเทศไทยเกิน สิบห้า ปี สาม ต้องจบปริญญาตรี และ สี่ ต้องไม่เคยมีสัญชาติใดมาก่อนนะคะ ทุกคนก็มีสิทธิ์ขอสัญชาติไทยได้นะคะ ค่ะอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ เอ่อ เป็นเทคนิคที่ให้พวกเราจำง่ายๆ ด้วยเงื่อนไขทั้งสี่ข้อนี้นะคะ จากกลุ่มคนงานหญิงเพื่อความยุติธรรม ถ้าคิดว่าคลิปนี้